สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสาไม้กลางเมือง เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ มีชุมชนเก่าก่อตั้งมานานนับกว่าร้อยปี แม้เวลาผ่านไป แต่บางอย่างในเมืองนี้กลับไม่เคยเปลี่ยน หนึ่งในนั้นคือเสาไม้ตะเคียนที่ตั้งอยู่กลางลานวัดเก่า ใครที่ได้ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ต้องกราบไหว้ บ้างก็เอาน้ำอบดอกไม้ไปส่ง บางคนถึงกับนำของไปแก้บน เพราะเชื่อกันว่าเสาไม้ต้นนี้มีเจ้าแม่สถิตอยู่ และเคยให้โชคกับคนมากมายมานักต่อนัก แต่ไม่มีใครรู้ที่แน่ชัดว่าทำไมเสาต้นนั้นถึงตกน้ำมันอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่แดดแรงแค่ไหน น้ำมันก็ยังไหลชุ่มเหมือนเลือดซึมออกจากแผลตามต้นไม้ อ้ำ ช่างภาพอิสระจากกรุงเทพ เขามาที่เมืองนี้เพื่อถ่ายสารคดีความเชื่อพื้นบ้านในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเสาตกน้ำมันที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ เห็นคนแชร์กันเต็มเฟซเลยนะครับพระอาจารย์ เสานี้ให้หวยแม่นเหรอครับ อ้ำได้ถามหลวงพ่อเพ็งเจ้าอาวาสวัดป่ามะดือ หลวงพ่อเพ็งยิ้มบางๆ ของแบบนี้มันอยู่ที่คนศรัทธาโยม แต่ที่แน่ๆ เสาต้นนั้นมันไม่ได้อยู่ดีๆหรอกนะ อ้ำได้ขมวดคิ้ว หมายถึง เขาว่าเมื่อก่อนที่ตรงนี้เคยมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่กลางบ่อน้ำโบราณ คนตายบ่อยจนชาวบ้านต้องถางต้นนั้นมาทำเสาบอกว่าจะกันผีได้ แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเสานั้นน้ำมันก็ไม่หยุดไหลเลยโยม คำพูดของหลวงพ่อนั้นติดอยู่ในหัวของอ้ำมาทั้งวัน กลางคืนวันนั้นอ้ำได้กลับมาที่พัก ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเพียงสามร้อยเมตร เขาเปิดโน้ตบุ๊กไล่ดูภาพที่ถ่ายตอนกลางวัน แต่เมื่อเขาซูมภาพ ภาพเสาไม้ภาพหนึ่งกลับทำให้หัวใจของเขาได้เต้นแรง เงาคนผู้หญิงผมยาวในชุดขาวยืนอยู่ด้านหลังเสา ทั้งที่ตอนนั้นเขาถ่ายกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย อ้ำพยายามมองอีกที แต่พอเปิดภาพถัดไป เงานั้นกลับหายไปแล้ว เขาไม่อยากจะคิดอะไรมาก บอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นเงาของไม้ หรือภาพซ้อน แต่ในคืนนั้นเอง เขากลับได้กลิ่นน้ำมันลอยเข้ามาในห้อง ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดขวดอะไรไว้เลย กลิ่นนั้นหวานปนคาว เหมือนกลิ่นน้ำมันจันทน์แต่ขมปลาย อ้ำลุกขึ้น เดินตามกลิ่นไปถึงหน้าระเบียง หยดน้ำใสๆเหนียวๆ หยดลงบนขอบหน้าต่าง เขาเอาไฟฉายส่องดู น้ำมันออกสีทองอ่อนๆ ไหลซึมลงมาตรงเหนือหัวเขาพอดี เฮ้ย อ้ำได้ก้าวถอยออกช้าๆ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่า เหมือนเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูเขา คืนพรุ่งนี้ไปที่เสา อ้ำได้สะดุ้งเฮือก หัวใจของเขาได้เต้นแรง เขารีบไปปิดประตูระเบียงทันที รุ่งเช้าเขากลับไปที่วัดอีกครั้ง คราวนี้มีชาวบ้านมาขอหวยกันหลายสิบคน เสาต้นไม้นั้นตั้งอยู่กลางลานวัด มีพานดอกไม้ธูปเทียนเรียงราย บางคนเอาแป้งมาถู บางคนก็จ้องจนตาไม่กระพริบ เสานี่ตกน้ำมันจริงๆเหรอครับพี่ ดูสิ มันซึมออกมาเรื่อยๆเลย เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดพลางชี้ไปที่ต้นนั้น อ้ำได้ยื่นกล้องเข้าไปถ่ายใกล้ๆ น้ำมันนั้นไม่ใช่แค่น้ำมันใสๆธรรมดา แต่มีสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสีของเลือดที่เจืออยู่ในไม้ ทันใดนั้นลมพัดวูบ ธูปหลายสิบดอกดับลงพร้อมกัน เสียงฮือฮาได้ดังขึ้น หญิงชราคนหนึ่งได้พูดเบาๆ แม่ตะเคียนไม่ชอบให้ถ่ายรูปใกล้ๆหรอกลูก ระวังด้วยนะ อ้ำได้ยิ้มแหย่ๆ ขอบคุณครับป้า ผมจะระวัง แต่ลึกๆในใจเขาเริ่มรู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน คืนนั้นเขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางบ่อน้ำเก่า ผมยาวถึงเอว ใบหน้าเรียบแต่ไร้ตา มือเธอชุ่มไปด้วยน้ำมันสีดำ เธอพูดด้วยเสียงที่เย็นชา คืนพรุ่งนี้มาหาฉันตรงเสา อ้ำได้สะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว แม้แอร์ในห้องจะเย็นจัด เขามองออกไปทางหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากวัดลอดส่องต้นไม้มาเป็นลำจางๆ แต่ในเงามืดนั้นเขาเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่จริงๆ เป็นผู้หญิงชุดขาว ยืนเงียบ นิ่ง ไม่ขยับตัวใดๆ กลิ่นน้ำมัน และเงาคน เช้าวันต่อมา อ้ำตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการมึนหัว เขารู้สึกเหมือนเมื่อคืนแทบไม่ได้หลับ ทั้งคืนเต็มไปด้วยภาพที่ฝันซ้ำๆ ผู้หญิงผมยาวในบ่อน้ำเก่า และเสียงเรียกให้กลับไปตรงเสา อ้ำได้เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นอีกครั้ง ตั้งใจจะดูภาพที่ถ่ายเมื่อวานอีก แต่รูปที่ถ่ายไว้รอบเสาไม้กลับเสียหายทั้งหมด เงาดำคล้ายคนปรากฏอยู่ตรงข้างเสา บางภาพก็เบลอจนมองไม่ออกว่าถ่ายอะไรมา อ้ำได้ถอนหายใจ หรือว่ามีคนแกล้งเราวะ แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อ้ำ อยู่ไหนเนี่ย เสียงปลายสาย คือนก ผู้ช่วยผู้ตัดต่อของเขาที่อยู่กรุงเทพ อยู่ชัยพฤกษ์ เมืองเหนือ ที่มาถ่ายสารคดีน่ะ ทำไมเหรอ เมื่อคืนแกส่งรูปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ ฉันลองเปิดดูนะ มีรูปหนึ่งที่หลังเสา เหมือนมีคนยืนอยู่จริงๆอ้ำ แต่ตอนฉันเปิดอีกที รูปนั้นกลับหายไปจากระบบเลย อ้ำได้เงียบไปพักหนึ่ง ฉันก็เห็น ในคอมฉันก็หายเหมือนกัน เสียงนกเริ่มสั่น อ้ำ ระวังตัวหน่อยนะ อย่าเข้าไปยุ่งกับของแบบนั้นมากเลย และช่วงบ่าย อ้ำตัดสินใจไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ยายเพียร หญิงชราวัยแปดสิบ ที่อยู่มาตั้งแต่ก่อนวัดจะสร้างใหม่ เธอนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่า สูบยาเส้นอย่างสงบ ยายครับ ยายรู้เรื่องเสาตกน้ำมันที่วัดไหมครับ ยายเพียรหันมามอง ดวงตาเหี่ยวย่นแต่ยังแหลมคม อือ ใครๆก็รู้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะพูดถึงหรอกลูก อ้ำได้ยิ้ม เอ่อ ผมอยากรู้แค่ประวัติครับ ว่าเสานั้นมาจากไหน ครับยาย มันเริ่มเมื่อเกือบห้าสิบปีก่อนนะลูก ตอนนั้นมีการขุดบ่อน้ำใหญ่กลางหมู่บ้าน เพื่อจะสร้างศาลา แต่ขุดไปไม่ถึงอาทิตย์ คนงานตายไปสองคน จมน้ำทั้งที่ว่ายน้ำเป็น ทั้งคู่พูดก่อนตายว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ในน้ำ ตอนนั้นชาวบ้านเชื่อว่ามีเจ้าแม่อยู่ต้นหนึ่งอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ที่ขึ้นอยู่ตรงนั้น ก็เลยไปตัดต้นไม้ตะเคียนมาทำเป็นเสาปักไว้กลางวัดแทน แล้วตั้งศาลาให้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครตายอีก แต่เสานั้นมันเริ่มตกน้ำมันตั้งแต่คืนแรก หมายความว่าเสานั้นเป็นต้นไม้ที่ไม่มีเจ้าแม่อยู่จริง ยายเพียรได้ยิ้มจางๆ อย่าว่าอย่างนั้นเลยลูก ของแบบนี้มันเชื่ออยู่ที่ใจ แต่ยายเห็นกับตา เวลาพระสวด เสานั้นจะมีเงาผู้หญิงรำอยู่ด้านหลังเสมอ เหมือนเธอยังอยู่ที่นั่น ขอบคุณครับยาย ที่ให้ข้อมูลผม หลังจากนั้น วัดในยามเย็นกลับเงียบผิดปกติ เสียงจักจั่นดังระงม อ้ำถือกล้องของเขาตั้งขาตั้งอยู่ห่างจากเสาราวสิบเมตร ตั้งใจจะถ่ายไทม์แลปส์ดูว่าน้ำมันมันไหลออกมายังไง เขาตั้งกล้องไว้แล้วเดินไปคุยกับพระลูกวัดที่ชื่อนัท พี่อ้ำมาถ่ายอีกแล้วเหรอครับ ใช่ อยากดูตอนกลางคืน มันจะไหลออกเหมือนตอนกลางวันไหม นัททำหน้าแปลก ตอนกลางคืนเหรอ พระอาจารย์ท่านไม่ให้ใครอยู่ใกล้เสาตอนสองทุ่มนะครับ ทำไมอ่ะ ท่านว่ามันจะมีเสียงผู้หญิงออกมาร้องไห้ อ้ำได้หัวเราะเบาๆ งั้นยิ่งน่าสนใจสิ ผมจะบันทึกไว้ซะหน่อย และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงสามทุ่มกว่า ลานวัดมืดสนิท มีเพียงแสงจากโคมที่อ้ำเอามาตั้งไว้ข้างกล้อง เขานั่งดูเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่ไม่นานเขากลับได้กลิ่น กลิ่นเดียวกับเมื่อคืน กลิ่นน้ำมันหวานปนคาว มาอีกแล้ว น้ำมันเริ่มไหลชุ่มจากเสาอย่างช้าๆ แล้วจู่ๆ เสียงนั้นก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ อ้ำได้เงยหน้าขึ้น เห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ใต้เสา ผมยาวปิดหน้า คุณเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตากลวงโบ๋เหมือนถูกควักออก น้ำมันไหลจากเบ้าตาลงมาแทนน้ำตา ฉันถูกฝังไว้ใต้เสา เสียงนั้นได้ก้องอยู่ในหัวอ้ำ เขาแทบขยับตัวไม่ได้ ฝัง ผู้หญิงผมยาวค่อยๆยื่นมือมา มือซีดเหมือนคนตาย ที่อยู่ดีๆ เสียงสวดมนต์จากฝั่งศาลาก็ดังขึ้น พระนัทเดินถือไฟฉายมา พี่อ้ำ อยู่ไหนครับ อ้ำสะดุ้งสุดตัว พอหันกลับไป เงาผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปแล้ว เหลือเพียงต้นไม้ที่ชุ่มไปด้วยน้ำมัน เลือดสีดำข้น พี่อ้ำ เห็นไหมครับ พระนัทถามขณะที่ช่วยเก็บของ เห็น เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ตรงเสา พระนัทได้ทำหน้าเสีย ไม่ใช่แค่พี่เห็นคนเดียวหรอกครับ หลวงพ่อท่านก็เคยเห็น ท่านว่าเสานั้นมีศพผู้หญิงถูกฝังอยู่ใต้ฐานจริงๆ แล้วทำไมไม่ขุดออก หลวงพ่อเก่าท่านว่าเจ้าแม่ตะเคียนสิงอยู่ในร่างนั้น ถ้าจะขุด อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ คนในเมืองนี้อาจจะเดือดร้อนครับ อ้ำได้เงียบไป เขาเริ่มรู้แล้วว่าความจริงของเสามันลึกกว่าที่คิด คืนนั้นเขากลับมาถึงห้อง ทั้งที่หัวใจของเขายังเต้นแรง กลิ่นน้ำมันยังติดอยู่ที่เสื้อผ้า เขารีบเปิดไฟทั่วห้อง กลัวว่าจะเห็นอะไรในเงามืดอีก แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับอยู่ตรงหน้ากระจก ผู้หญิงผมยาวคนเดิมยืนอยู่ด้านหลังเขาในเงาสะท้อน ยิ้มด้วยริมฝีปากที่เปื้อนน้ำมัน ขอบใจที่มาหาฉัน อ้ำได้กรีดร้องสุดเสียง กระจกได้แตกเป็นเสี่ยงๆ รุ่งเช้า หลวงพ่อเพ็งเรียกเขามาที่วัด เมื่อคืนโยมไปถ่ายอะไรไว้หรือเปล่า ครับ ผมเห็นเธอ เห็นผู้หญิงที่อยู่ในเสา หลวงพ่อเพ็งพยักหน้าเบาๆ อาตมารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นเธอ เจ้าแม่เขายังไม่ไปไหน เพราะของที่ฝังอยู่ใต้เสายังไม่ถูกคืน ของอะไรครับ หลวงพ่อไม่ตอบทันที ท่านเพียงมองไปที่เสาไม้ตะเคียน ที่ตอนนี้มีน้ำไหลแรงกว่าทุกวัน คืนนี้โยมอย่าอยู่คนเดียว เขาอาจจะมาหาอีกครั้ง เพื่อบอกความจริงทั้งหมด เจ้าของเสา คืนนั้นเมืองเล็กๆที่เคยเงียบสงบกลับคลุ้งด้วยกลิ่นน้ำมันตะเคียนที่โชยไปทั่ว บางบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ บางคนฝันเห็นผู้หญิงเปียกน้ำเดินอยู่ริมถนน และบางคนตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าน้ำมันซึมออกมาจากพื้นบ้านของตัวเอง อ้ำยังไม่ได้นอน เขานั่งอยู่ในห้องพัก มือกำโทรศัพท์ไว้แน่น นกโทรมาถามอีกครั้ง หลังเห็นข่าวแปลกในเพจท้องถิ่น อ้ำ เห็นข่าวหรือยัง คนเฝ้าวัดเมื่อคืน ตายอะ อ้ำได้หยุดนิ่ง ว่าไงนะ เขาอยู่เวรวัดคนเดียว เห็นบอกตอนเช้ามีคนเจอศพ เลือดไหลจากตา กับน้ำมันเต็มพื้นเลย อ้ำได้ตัวชา เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่หลวงตาพูดเมื่อวานมันไม่ใช่คำเตือนธรรมดา เขารีบตรงไปที่วัดทันที ที่ลานเสาไม้ตะเคียน มีชาวบ้านหลายสิบคนยืนจับกลุ่มกระซิบกัน เสาไม้กลางลานตอนนี้ดูต่างจากก่อนหน้า น้ำมันสีดำข้นไหลออกมาไหลออกมามาก จนรอบฐานเปียกแฉะ เหมือนเลือดซึมออกจากแผลสด หลวงพ่อเพ็งยืนมองนิ่ง สีหน้าหนักใจ โยมอ้ำ เห็นหรือยัง ของที่เขาต้องการเริ่มออกมาแล้ว ของที่ฝังอยู่ใต้เสาใช่ไหมครับ หลวงพ่อพยักหน้า ใช่ มันคือของที่ทำให้เธอไม่ไปไหน ศพหญิงสาวที่ถูกฆ่าฝังพร้อมกับเครื่องรางตะเคียนที่เคยเป็นต้นไม้ต้นนี้ อ้ำได้ยืนอึ้ง ใครเป็นคนทำเธอครับ หลวงพ่อหลบตา อาตมาไม่อาจพูดได้หมด แต่คนที่สร้างวัดนี้ไม่ใช่คนธรรมดา จากนั้นหลวงพ่อได้เล่าเรื่องอดีตให้ฟัง เมื่อห้าสิบปีก่อน เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดนี้ ชื่อหลวงพ่อเลิก ท่านได้เชี่ยวชาญเรื่องไสยเวท ต้องการสร้างเสาไม้ตะเคียนเพื่อเป็นศูนย์รวมพลัง แต่มีคนเตือนว่าต้นตะเคียนที่อยู่ใต้บ่อน้ำมีเจ้าของ แต่ท่านไม่ฟัง สั่งให้ลูกศิษย์โค่นมันตอนกลางคืน และมีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแพร ที่พยายามห้าม เพราะเธอเคยนอนฝันเห็นเจ้าแม่ มาขอร้องไห้ไม่ให้ตัดต้นไม้ เช้าวันต่อมา หญิงคนนั้นได้หายตัวไป ไม่มีใครเจอตัวเธออีกเลย อีกไม่กี่วันหลังจากนั้น เสาตะเคียนก็ถูกปักไว้กลางวัด และเริ่มตกน้ำมัน เหมือนเลือดซึมออกมาจากใต้ดิน หลวงพ่อได้ถอนหายใจ เฮ้อ อาตมามารู้ทีหลัง ว่าร่างของหญิงสาวคนนั้นถูกฝังไว้ใต้เสา หลวงพ่อครับ ถ้าอย่างนั้นเราควรขุดมันขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ เธอจะได้ไปสักที หลวงพ่อเพ็งยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า คืนนี้เราจะทำพิธีเปิดเสา แต่โยมต้องช่วยอาตมานะ อ้ำได้พยักหน้าโดยที่ไม่ลังเล ตกค่ำ ฟ้าครึ้ม ฝนกำลังมา ลานวัดถูกปิดด้วยเชือกสายสิญจน์ เสียงสวดมนต์ดังคลอเบาๆ อ้ำถือกล้องไว้ในมือ แต่มือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ พระลูกวัดสี่รูปนั่งล้อมเสา หลวงพ่อเพ็งนั่งกลางวง ถือเทียนเล่มใหญ่สีดำ อาตมาไม่ได้ทำพิธีแบบนี้มานานแล้ว คืนนี้เราจะเรียกวิญญาณออกจากไม้ เพื่อส่งเธอไปยังที่ของเธอ แต่ถ้าใจใครกลัว อย่าอยู่ใกล้เสา ทันทีที่บทสวดเริ่ม เสียงลมก็กระหน่ำแรงขึ้น ไฟในโคมวูบวาบเหมือนจะดับ น้ำมันไหลออกมาจากเสาอีกครั้ง คราวนี้มันมีฟองเหมือนกำลังเดือด พระนัทนั่งสวดอยู่ข้างๆ อ้ำเริ่มไอแรง กลิ่นมันแรงเกินไปครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพ็งสวดต่อโดยไม่หยุด แต่จู่ๆ พื้นใต้เสาก็เริ่มสั่น เหมือนมีอะไรดันขึ้นมาจากด้านล่าง เสียงผู้หญิงกรีดร้องแทรกบทสวด เสียงนั้นดังมาจากใต้เสา อย่าขุดฉัน อ้ำสะดุ้งสุดตัว ภาพในหัวได้สั่นไหว น้ำมันกระเด็นเปื้อนหน้ากล้องจนแทบมองไม่เห็น พระลูกวัดบางรูปเริ่มสวดหลุด มือสั่น หลวงพ่อเพ็งตะโกน อย่าหยุด เธอต้องการให้เรากลัว เพื่อจะได้อยู่ต่อ ทันใดนั้นเสียงแตกดังขึ้น เสาไม้ปริออกเป็นรอยยาว น้ำมันพุ่งออกมาเป็นน้ำพุสีดำ อ้ำมองเห็นมือผู้หญิงโผล่ออกมาจากรอยแยกนั้น ฉันไม่ไปไหน นี่มันที่ของฉัน เสียงนั้นก้องรอบวัด หลวงพ่อเพ็งยกเทียนดำขึ้นมา เจ้าแม่ตะเคียน หากท่านยังมีกรรมจากอดีต ขอให้ไฟนี้ชำระให้สิ้น ไฟเทียนได้ลุกพรึบทันที ร้อนวาบจนทุกคนต้องหลับตา เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังขึ้นก่อนทุกอย่างจะเงียบลง รุ่งเช้า ฝนหยุดตก อากาศนิ่งสงบ เสาไม้ตะเคียนกลางลานเหลือเพียงเศษไม้ดำ น้ำมันไม่ไหลอีกแล้ว แต่ใต้ฐานเสามีหลุมที่ถูกขุดเปิดออก และสิ่งที่อยู่ข้างในคือโครงกระดูกหญิงสาว เส้นผมยาวที่ยังไม่เน่า เปื้อนคราบน้ำมันสีทอง ในมือของเธอมีตะกรุดทองคำเก่ามากดอกหนึ่ง หลวงพ่อเพ็งนำขึ้นมาถือด้วยความสงบ นี่แหละ ของที่ผูกเธอไว้กับเสา วันนั้นมีการทำพิธีฌาปนกิจศพและฝังตะกรุดใหม่ในป่าช้า ชาวบ้านมาร่วมกันมากมาย หลังจากนั้นวัดกลับมาสงบอีกครั้ง เสาใหม่ถูกสร้างแทน แต่ไม่มีเสาไหนตกน้ำมันอีกเลย อ้ำกลับกรุงเทพด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขาตัดสินใจเก็บภาพทั้งหมดไว้ไม่เผยแพร่ในสารคดี แต่บางคืนเวลาฝนตก เขาจะได้กลิ่นน้ำมันลอยออกมาเบาๆ และในภาพสุดท้ายที่เหลืออยู่ในกล้อง ภาพเสาไม้กลางลานวัด ถ้ามองดีๆ จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเสา และยิ้มให้อย่างสงบ
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ